ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเกินเนาะไม่ว่าปีพศใด นะครับไม่ว่าปีพศใดส่วนราคานั้นที่เราไว้ให้ต่ำสุดนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเกิน เนาะ เหรียญเนื้อเกินต่ำสุด สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้แสงทองสองทางนะครับวันนี้เราก็มาพร้อมกับ สภาพเนาะ <laughs> สภาพนะครับพี่น้องสภาพ อากาศ ที่แบบร้อนอบอ้าวเนาะอ่าสงสัยจะร้อนต้อมต้อนรับ สงกรานต์นะครับพี่น้อง พี่น้องหลายๆคนก็มี ทยอยเดินทางกลับบ้าน เหมือนกันเนาะทำงานอิสระนะครับพี่น้องก็เดินทางกลับภูมิลำเนา นะครับเพื่อที่จะ ไปท่องเที่ยว สงกรานต์นะครับพี่น้อง อย่างไรก็ดีนะครับจะเป็นคนกลับก่อนหรือกลับหลังยังไงก็ขอฝากเรื่องความปลอดภัยนะครับพี่น้อง เดินทางต้องระมัดระวังหน่อยนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพราะว่า รถรานั้น ค่อนข้างเยอะนะครับมือใหม่เยอะนะพี่น้องอ่ามือใหม่เยอะทั้งมือใหม่มือเก่านะครับพี่น้องก็ใช้ รถ อย่างระมัดระวังนะครับอ่าระวังเพื่อนร่วมทางเนาะอ่าอย่าเป็น คนหนึ่งที่ทำให้ เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับเนาะอ่าระวังคนข้างเราคนข้างเราก็ระวังเราด้วยนะครับการใช้รถใช้ถนนเนาะจะมีความปลอดภัยนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องเหรียญสิบบาทที่พี่น้องสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเกี่ยวกับเหรียญเนื้อเกินเนาะ เนื้อเกินนะครับพี่น้องเนื้อเกินของชนิดราคาสิบบาทเนาะที่แสงทองสองทางนั้นมีการ ประกาศเปิดรับออกไป นะครับก็ยังมีการเปิดรับอยู่นะครับส่วน ปีไหนพศไหน นะครับก็ ไม่จำเป็น นะครับเรื่องพวก เหรียญเนื้อเกินต่างๆเนาะไม่มีความจำเป็นว่าจะเป็นปีพศใดแต่ราคานั้นมีความจำเป็นนะครับ ปีพศที่หายาก นะพี่น้องปีพศที่หายากอย่างเช่นปีสามหนึ่ง ปีสี่สองปีสี่ห้าอะไรพวกนี้นะครับอ่าปีพศที่หายาก เหรียญเหล่านั้นก็จะมีราคาที่สูง นะครับสูงตามปีพศนั่นเองนะครับและก็ที่สำคัญเลยก็คือสภาพของเหรียญนะครับพี่น้องสภาพของเหรียญจะต้องมีสภาพที่สวยงามนะครับน่าเก็บสะสม เพราะว่าการเก็บสะสมของเราไม่ใช่เก็บสะสมเพียงแค่วันสองวันเดือนสองเดือนปีสองปีนะครับอาจจะเก็บ ทั้งชีวิตเนาะ อาอาจจะยี่สิบปีสิบปียี่สิบปีก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องอ่าขึ้นอยู่กับ สภาวะ นะครับสภาวะความ อะไรอะ การขึ้นลงของราคานะครับอ่าราคาขึ้นสูงเราอาจจะนำออกมาเทขายนะครับพี่น้องเป็นเรื่องปกตินะครับอ่า พี่น้องเช่นเดียวกันเก็บสะสมเหรียญก็ดูปีพศดูความสวยงาม นะครับดูความหายากของเหรียญด้วยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นการเก็บสะสมเราไม่ได้เก็บสะสมเพื่อที่จะ อ่า เอาไว้ดูอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเราก็ต้องคาดการไปในวันข้างหน้าว่าเหรียญของเรานั้นมันจะมีราคาที่สูงขึ้นขยับสูงขึ้นนั่นเองตามสภาวะ เศรษฐกิจต่างๆนะครับความนิยมต่างๆนั่นเอง เนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเกินเนาะไม่ว่าปีพศใด นะครับไม่ว่าปีพศใดส่วนราคานั้นที่เราไว้ให้ต่ำสุดนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเกิน เนาะ เหรียญเนื้อเกินต่ำสุดนะครับก็อาจจะเป็นปีพศที่หาง่าย นะครับราคาต่ำสุดอาจจะเป็นปีพศที่หาง่าย แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับพี่น้องอาจจะมีความพิเศษต่างๆที่ เพิ่มเติมเสริมแต่งเข้ามาเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับความสวยงามนั่นเองนะครับจะสูงจะต่ำ นะครับส่วนราคาต่ำสุดเราเอาตั้งเอาไว้ให้ที่ห้าสิบบาทต่อเหรียญนะครับเหรียญเนื้อเกินนะครับราคาต่ำสุดเราตั้งเอาไว้ให้ที่ราคาห้าสิบบาทต่อเหรียญส่วนราคาสูงสุดนะครับสูงสุดนั้น ไม่มีความแน่นอน อยู่ที่ปีพศอย่างที่บอกนะครับอยู่ที่ปีพศสภาพเหรียญความสวยงามนะครับอาจจะได้เฮ้ยเนื้อเกินอาจจะได้ในในราคาหลักพันก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับปีพศนั่นเองเนาะถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดล่ะนะครับถ้ามีเนื้อเกิน แน่นอนล่ะนะครับปีพศนี้อาจจะได้ในราคาตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับพี่น้องอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเกินที่พี่น้องสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับเหรียญเนื้อเกินมีราคานะครับส่วน เนื้อเกินของชนิดราคาอื่นล่ะมีราคาไหมนะครับก็ต้องดูที่ สภาพเหรียญต้องดูที่ว่าความสวยงามของเหรียญเหรียญนั้นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเหรียญเนื้อเกินมักจะมีที่เหรียญชนิดราคาสิบบาทเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนเหรียญชนิดราคาอื่นนั้นหาได้ ค่อนข้างยาก และเกิดได้ค่อนข้างยากนะครับพี่น้องอ่าเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยสำหรับท่านที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องเหรียญเนื้อเกินนะครับพี่น้องราคาจะสูงจะต่ำอยู่ที่ปีพศและความหายากความสวยงามนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยส่วนช่องทางการติดต่อมีในคลิปต่างๆของแสงทองสองทางนะครับแสงทองสองทางไม่ใช่ร้านรับซื้อนะครับฝากไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ร้านรับซื้อที่รับซื้อเพื่อต้องการ เก็บสะสมนะครับพี่น้องฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ